ภายใต้การกำกับดูแลของดรเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการขับเคลื่อนและพัฒนาภาคการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และบริหารจัดการสินค้าเกษตรให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค ผ่านโครงการสำคัญ เช่น โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือรวม หกพันแปดร้อยหกสิบแปด แปลง เกษตรกร สี่แสนแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ราย พื้นที่ หกล้านหกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด ไร่ ผลผลิตของเกษตรกรมีคุณภาพได้มาตรฐานและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด การสร้างและพัฒนายุวเกษตรกร เกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer ปัจจุบันมี Young Smart Farmer ที่มีขีดความสามารถด้านการเกษตร เข้าสู่สังคมเกษตรยุคใหม่ รวม หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบเอ็ด ราย อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน อกม พัฒนาเสริมสร้างทักษะให้ อกม เป็นผู้นำ ทำงานแบบมีส่วนร่วม เชื่อมโยงเครือข่ายการทำงานในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการตลาด นำการเกษตร ผลิตสินค้าได้ตามปริมาณ และคุณภาพตามที่ตลาดต้องการ โดยจำหน่ายสินค้าเกษตรผ่านตลาดเกษตรกร เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สามารถจับคู่ทางธุรกิจด้านการเกษตร เพิ่มช่องทางการขายผ่านเว็บไซต์ ตลาดเกษตรกรออนไลน์ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมูลค่าการจำหน่ายรวมมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสิบหกจุดหนึ่งห้า ล้านบาท โครงการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นหน่วยงานที่มีฐานข้อมูลเกษตรกรรายครัวเรือน สามารถนำข้อมูลมาใช้เพื่อวางแผนพัฒนาการเกษตร ดำเนินการช่วยเหลือตามมาตรการภาครัฐ ปัจจุบันเกษตรกรสามารถแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีฐานข้อมูลครัวเรือนเกษตรกร หกจุดหก ล้านครัวเรือน จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กรมส่งเสริมการเกษตรได้ปรับรูปแบบและวิธีการทำงานส่งเสริมการเกษตรโดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการปฏิบัติงาน เช่น ปรับวิธีการถ่ายทอดความรู้ตามระบบส่งเสริมการเกษตร ที เอ็น วี System เป็นการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์และ e-learning ปรับวิธีการปฏิบัติงานจากการลงพื้นที่เป็นการสื่อสารผ่านแอปพลิเคชันและโซเชียลมีเดียเป็นต้น และกรมส่งเสริมการเกษตรยังได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาผ่านโครงการและมาตรการต่างๆ เพื่อให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่เกษตรกร เช่น โครงการตู้เย็นข้างบ้านต้านภัยโควิด สิบ สิบเก้า ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยความร่วมมือกับบริษัท East West Seed จำกัด บริษัทเจียไตจำกัด และเพื่อนเฉลิมชัย สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวให้แก่เกษตรกรและประชาชนมากกว่า สามแสน ชุด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมแก้ปัญหาสินค้าเกษตรในสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า โครงการฝึกอาชีพระยะสั้นกับกรมส่งเสริมการเกษตร โครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า เป็นต้น ก้าวต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมส่งเสริมการเกษตรให้ความสำคัญกับงานตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการช่วยเหลือดูแลและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ควบคู่กับการเพิ่มประสิทธิภาพองค์กรด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลและการปรับวิธีการทำงานสู่ความเป็นปกติใหม่ New Normal ซึ่งเป็นผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยมุ่งเน้นในการดำเนินงานดังนี้ ส่งเสริมและพัฒนา Young Smart Farmer และ Smart Farmer วิสาหกิจชุมชน และส่งเสริมบทบาทอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ส่งเสริมและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร เพิ่มประสิทธิภาพองค์กรและปรับวิธีการทำงานสู่ New Normal เพื่อให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขดังวิสัยทัศน์เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม และมีรายได้ที่มั่นคง